ไปสอบถามกันท่านใช้กับต้นทุเรียนในลักษณะที่ว่าต้นโตต้นใหญ่แล้วได้ผลปัจจุบันนี้ท่านมาปลูกทุเรียนต้นอายุหนึ่งปีแล้วก็ปลูกในป่ากล้วยเป็นอย่างไรเราไปเจอกับเขาครับสวัสดีครับพี่เต๋อครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เต๋อครับพี่เต๋อมีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าอะไรครับอชื่อเวนิดครับนามสกุลขจรภูครับขจรภูนะครับพี่เต๋อครับที่เราเห็นอยู่เนี้ยนะครับคือเป็นทุเรียนพันุ์อะไรครับ เป็นหมอนทองครับหมอนทองนะครับอายุทุเรียนกี่ปีแล้วครับผมเพิ่งปลูกได้หนึ่งปีครับหนึ่งปีนะครับแล้วนี่มีทั้งหมดกี่ต้นครับที่ปลูกเนี่ยร้อยสิบห้าต้นครับร้อยสิบห้าต้นทุเรียนหนึ่งปีนะครับตอนนี้ผมจะขออนุญาตนิดหนึ่งพี่เต๋อรู้จักคู่หูเวอร์แพนเวอร์แพนเอลซานเนี่ยมาเป็นเวลากี่ปีแล้วครับประมาณสี่ปีครับผมใช้กับทุเรียนตอนนั้นถ้าย้อนไปมันก็ประมาณเจ็ดปีเรียนเจ็ด ปทุเรียนเปีตอนนั้นนะครับเรามีปัญหาอะไรครับถึงถึงมีผู้มาแนะนําครูโฮมาสจันทร์จริงๆมันก็เหมือนว่ามีพวกโรคเยอะนะทีนี้ผมก็เลยว่าเห็นเห็นใน f a c e b o o k แล้วก็ติดต่อไปที่ศูนย์ที่ตรงข้างรลตัสอ่ะที่จันทบุรีนั่นนะฮะทีนี้ไปเห็นเห็นของครูครูแม็กครับเขามี f c e e o o o ของเ็เลยโทรหาเขาว่าอยู่ใกล้ๆก็เลยสั่งใกล้ๆทีแรกที่แรกก็ลองใช้ก่อนชุดชุดหนึ่งพอนี้ผมก็สั่งมาเรื่อย เป็นเลายร้อยชุดหลวเน,นี่ยครับ,บ,บตอนแรกใช้กับต้นทุเรียนพันอะไรครับมอญทองเหมือนกันครับครั้งแรกที่ใช้หลังจากดู Facebook แล้วเราเกิดก็อะไรขึ้นบ้างครับคือทุเรียนตัวเนี้ยตอนพ่ตนตอนที่ว่าแตกใบอ่อนอ่ะใบมันจะแตกดีมันมันรัดดีแล้วใบมันจะเขียวเข้มสมบูรณ์ใบใหญ่อะถ้าใช้กับทุเรียนใหญ่นะตอนนี่ตอนตอนที่ว่าทําใบครั้งใบหนึ่งใบสองใบสามเนี่ยครับใบมันโตแล้วเวลาออกตอกก็มันก็ออกดอกดี Uh huh. แล้วก็ผมก็เอาพ่นพ่นดอกพ่นลูกเล็กพ่นจนพ่นคือคือคือใช้พ่นอย่างเดียวอะ่ะแต่ก่อนนะ่ผมทำอะ่ะผมใช้พ่นอย่างเดียวพ่นอย่างเดียวเลยนะครับแล้วเราพ่นครั้งแรกนะ่ะเ,เกิดอะไรขึ้นครับที่เรารู้สึกว่ามันดีที่ผมไม่ไเห็นนะที่แรกคือคือทําใบก่อนแล้วใบมันใหญ่ใบมันจะแบบยาวแบบขนาดน,นี้เลยแหโอ้ใบยาวเลยใช่แล้วแล้วสวนข้างก็เห็นผมผมใช้เขาเอง ลูกค้าท่านไหนสนใจต้องการใช้ชุดคู่หูเวอร์แพนไคโตซทานและปุ๋ยทางดินตาหญิงเกษตรลูกค้าสามารถที่จะกดที่รูปโปรไฟล์และทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะครับตอนนี้ทางร้านมีโปรพิเศษสินค้าทุกชิ้นจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางลูกค้าสามารถเช็คก,ก่อนที่จะรับสินค้าได้นะครับอันนี้เป็นโปรโมชั่นจากทางร้านเลยเพื่อความมั่นใจให้กับลูกค้าก่อนรับสินค้านะครับใช่อะไรมันใบมันใหญ่ผมว่าแเนี่ยแต่มันยังไม่มีใครใช้นะครับจนผ่านไปเป็นเป็นปีจนผมทาผลผลิตอะ่ะคือทุเรียนมันจะออกทรงเรียกนะ่าเนื้อมันเยอะ ม,มันออกตูดแป้นๆเปลือกมันบางคนคนที่เข้ามาช่วยช่วยตัดเขาเห็นเขาก็เลยถามแต่ก็ยังไม่มีใครใช้จนหลังๆเนี่ยช่วงปี2ปีเนี่ยเริ่มมีคนใช้ใช้ตามที่ผมผมที่ผมใช้นี่ยอ๋อตอนที่พอเราเห็นครั้งแรกนะเราใช้การผสมยังไงครับเอาน้ําสะอาดอ่ะหลิตร<อ>ผสมกับตัวนี้เลยอ๋อแล้วก็แล้เอามาใช้เหมือนเหมือนเหมือนเราใช้ยาทั่ว,วไปอ่ะใส่ไปสองร้อยอ๋อสองซีซีใช่น้ำสองลิตรใส่สองร้อซีซี เพื่อเพื่อให้เราทาทางานง่ายไงอนาั้นเราตัดเป็นช้อนๆแต่มันตัดแล้วมันกะยากแล้วก็ใช้เหมือนเหมือนยาฮอร์โมนทั่วไปอ่ะสองร้อยซีซีต่อน้ำสองลิตรบวกกันครับเนี้ยแล้วก็พ่นตอนที่เราพ่นไปเนี่ยนะครับเรากี่วันครั้งครับสมมากคนพ่นประมาณเจ็ดถึงสิบวันครั้งอ่ะตอนนั้นมันมีทุเรียนเจ็ดปีนั้นกี่ต้นครับตอนสมัยนั้นตอนนั้นหกสิบถึงเจ็ดสิบต้นเปลาเจ็ดสิบต้นนะครับก่อนหน้านั้นนะก่อนที่เรายังไม่เจออะ ผลผลิตมันเป็นยังไงครับคือทรงทรงทรงมันไม่สวยนะทรงลูกไม่สวยหรือว่าทรงต้นไม่สวยครับทรงลูกครับทรงลูกไม่สวยไม่กลมแป้นอะไรอย่างนงี้นะฮะมันเป็นลูกเป็นไงไม่รู้แต่ก่อนนะเป็นลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยอตอนนี้พอเราพอเรามาลองใช้ดูมันเห็นผลตรงที่ว่าเนื้อเยอะผูผูเบ่งดีครับแล้วก็เปลือกบางตรงที่สำคัญตรงนี้คือเปลือกเปลือกบางเปลือกบางสวนมาทุเรียนสวนอื่นเขาเขาจะเปลือกหนาขนาดนี้นะแต่ทีนี้เปลือกบางเฉียบเลย ผม,ผมเองก็แปลกใจเหมือนกันนะเอ๊ะมันทำไมมันถึงเปลือกเปลือกบางครับพอเราย้อนดปว่าเอ๊ะเราก็ใช้แค่แค่ตัวตัวนี้เองเนาะครับมัน่น่าจะเกิดจากตัวนี้ครับแล้วมันช่วยเรื่องพวกอะไรบ้างไหมครับเกี่ววยวกับเรื่องแมลงโรคอะไรเนี่ยเราต้องใช้อะไรอยู่ไหมครับช่วงผมใช้ครั้งแรกอะ่ะยาฆ่าแมลงผมลดลงไปครึ่งหนึ่งมือว่าผมผมเคยใช้สองร้อยยาฆ่าแมลงผมก็ใส่แค่ร้อยซีซีที่ผมทํเล็กๆนะครับเนี่ยมันก็ได้ผลนะอย่างยาฆ่าแมลงพวกที่ใช้กับ ตอนไบอ่อนนะ่ะผมก็ใช้2องเดียวก็ <g ül> หมายความว่าในช่วงที่เราใช้เมื่อา30ปีที่แล้วเนี่ยก็ลดต้นทุนมาโดยตลอดใช่ครับพูดอย่างนั้นได้ไหมครับใช่สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับจากที่เราเคยใช้อย่างอื่นร่วมกันเนี่ยครับมันมันก็ลดมาครึ่งหนึ่งอ่ะเพราะ <c oughs> เพราะว่าเราเราใช้ครึ่งคร <c oughs> ึ่งเดียวเงี้ยครับเรามาใช้ตรงนี้เพิ่ม <c oughs> ใช้ยาปัจจัยอื่นอ่นนะครึ่งหนึ่งเจ็ดสิบต้นนั้นได้ได้สักกี่กิโลยังไงครับได้สักกี่ตันยังไงครับคือที่แรกมันค่อยๆ่ค่อยๆ่อเพิ่มขึ้นซึ่งซ ปีที่แล้วนะฮะครับมันมันจะอยู่ที่ตุนมานี่สิบตันเพราะว่าตามเป็นมวลต้นมันนะมันก็อยู่แต่แค่ได้แค่นี้แหละพี่เต๋อครับหลังจากตัวนั้นเห็นผลดีแล้วพี่เต๋อก็เพิ่งมาเพิ่มแปลงนี้เมื่อเมื่อปีที่แล้วนี่แหละครับทำแปลงนี้ใหม่แปลงนี้ใหม่ก่อนตรงนี้มันเป็นป่ายาง่ะอ๋อนี่เป็นป่ายางหมดเลยป่ายางยางพารายางพาราหมดกี่กี่ต้นครับร้อยสิบห้าต้นครับร้อยสิบห้าต้นหมอนทองเหมือนกันหมอนทองล้วนหมอนทองล้วนๆเลยแม้ดูต้นทรงสวยอย่างเนี้ยผมมาถาม พี่เตอ๋อใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ยอย่างไรกับทุเรียนที่เริ่มปลุกนี่ครับตัวนี้ก็ใช่เหมือนเหมือนต้นใหญ่ครับก็คือพ่นพ่นใบ,นใบแล้วที่ผมใช้อยู่ทุกครั้งผมจะให้ไปทางท่อด้วยไอ้ท่อที่มาเป็นสปริงเกอร์นี่ใช่ไหมครับใช่เราก็อัดมาทางท่อสปริงเกอร์เลยเอาทางใบก่อนพี่เตอ๋อใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับเหมือนเหมือนกันครับอันนี้อันนี้ก็คือผสมน้ำหนึ่งลิตรแล้วก็ใช้สองวันทีซี อันนี้ก็ใช้ 200cc เหมือนกันพ่นเหมือนกันแบบนี้นะตอนแบบเนี่ยพ่นตอนอย่างเงี้ยอ๋อครับแต่ไม่พพ่นแล้วเราก็ใส่ในน้ําในถังน้ําเพื่อมาทางดินเนี่ยนั่นอัตราส่วนเท่าไหร่ครับคือใส่ตัวนี้ซองหนึ่งตัวนี้ขวดหนึ่งเลยใส่น้ำสองลิตรเล้อครับครับให้มาทางดินเลยให้ทางท่อมาเลยให้มาทางท่อมาเลยที่เป็นสปริงเกอร์เนี่ยนะฮะแล้วก็มันมันเห็นผลยังไงบ้างครับในการใช้แบบนี้เขาใช้กันทุเรียนเล็กหน่อยพวกนี้มันจะรัดใบต่อเนื่องอ่ะ คือใบย,ยังยังไม่ไม่แก่ดีมันก็แตกอีกละวก็แตกไปเรื่อยๆมันมันคือมันช่วยให้ผู้เรียนน่ะเติบโตดีจเริญเติบโตดีมันเนื่องจากเป็นปีแรกรพี่เห็นชัดเจนไหมการเห็นที่ว่าแตกต่างจากสวนคนอื่นไหมในทุเรียนหนึ่งปีเหมือนกันคือมันมันโตได้ไวมากเนี่ยถือถือว่าโตดีมากคือสุดหัวละปีเดียวยังต้องดูว่าถ้าเป็นสามสามปีอ่ะจะขนาดไหนจะขนาดไหนคนอื่นทั่วไปท่านหนึ่งปีนี่เขาสูงขนาดไหนครับแค่นี้นะ ประมาณนี้นะเรานมเนี่ยนะเค,คือนถ้าถ้าถ้ามันไม่รัดแต่มันจะดูออกทุเรียนอะ่ะมันจะเรียกว่าอะไรใบตั้งการทิศดแต่นี่มันมันไม่ใช่อย่างนั้นนี่เราพ่นห่างทีกันขนาดไหนครับในการให้ทางดินทางน้ำผมตัวเล็กผมก็ประมาณสิบวันสิบวันครั้งหนึง่งต่อเนื่องไปอย่างนี้ครับอ๋อพี่ครับผมเห็นว่าทุเรียนของพี่เนี่ยทาไมโคกมันสูงอย่างนี้ล่ละครับโอ้ผมผมก็คือแง่ยกไม่ให้น้ํามันไหลเข้าเข้าต้น ได้ทำโคกแล้วก็เลยว่าต้องทำโคกให้มันใหญ่เลยเพราะเดี๋ยวสามสี่ปีมันคงก็ยุบลงอีกอ๋อมันจะยุบลงอีกนะฮะมันก็คงไม่สูงแบบนี้แล้วเพราะเพราะต้นมันก็หนักขึ้นเนาะมันก็มันกดดินลงดินมันก็เจอฝนเจออะไรมันก็ยุบโดยโดยธรรมชาติของมันตอนนี้พอหลังจากโคกกนี่เห็นขอบโคกนี่ครับมันมีต้นกล้วยอยู่ด้วยนี่เป็นต้นกล้วยพันอะไรครับกล้วยไข่ครับทาไมเอากล้วยไข่มาปลูกกับต้นทุเรียนอย่างนี้แหละครับกล้วยไข่คือมัน มันไม่ทําให้ทุเรียนแท้ต้าปลูกกล้วยน้ำว้าไม่ได้กล้วยน้ำว้ามัาทำให้ทุเรียนเหมือนแท้ว่ากล้วยน้ำว้ามันจะมีพวกอะไรมันมีเชื้อคือที่เขาแนะนํากันคือเขาจะปลูกกล้วยไข่หนึ่งคือปลูกเป็นเป็นร่มครับเพราะว่ากล้วยไข่มันมันโตใบแล้วก็ขายด้วยทํากล้วยกล่องกล้วยตลาดอะไรนี่ขายกล้วยกล่องตลาดขายด้วยแต่นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นภูมิปัญญานะครับที่ต่อเน,นื่องกันมาว่าปลูกกล้วยไข่และก็ได้ผลผล,ผลิตระหว่างที่ทุเรียนกําลังต้นเล็กอยู่บังร่มเงาให้ด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะครับอันนี้ก็ถือว่า พี่ครับในส่วนของต้นนี้ก็คงยังเป็นเรื่องของต้นทุนที่ไปเรื่อยๆถูกไหมครับเราก็ใช้ใช้การดูแลอย่างเงี้ยกับสวนคนอื่นที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์อื่นดูแลเนี่ยกับของเราเนี่ยถือว่าการใช้ต้นทุนแตกต่างกันไหมครับต่างกันนะครับคือ,ค,อคือบางสวนเขาเขา,เขาไม่ได้ใช้อ่ะแต่เผื่อบางทีผมว่าต,ติดต่อต่อตันอ่ะบางทีเขาได้น้อยกว่าผมก็เลยสเห็น,หนตรงตรง,ตรงไหนนะปัญหานะแต่ว่าต้นเขาก็โทมครับซึ่งมี อยู่ได้นึงอ่ะเขาเขาเพิ่งเอามาใช้ผมก็ลองดูเขาอยู่ว่าปีนี้ปีต่อไปอป,อปีต่อไปเขาจะดีไหม<อ>เขาเขาเพิ่งเริ่มใช้ในที่นี้พี่ก็ถือว่าได้แนะนําเขาอยู่หลายเจ้าเหมือนกันใช่ครับมีคนเขาเริ่มใช้ตามเยอะแล้วนะเยะครับเยอะครับมาดูที่นี่แล้วครับก็เริ่มใช้ตามก็ถือว่าในวันนี้นะครับเนื่องจากนี่เป็นทุเรียนต้นเล็กก็ยังไม่มีผลิตผลอะไรนอกจากว่าเป็นความสมบูรณ์ทางต้นแล้วก,ก็ความสมบูรณ์ทางใบซึ่งเขาลัดออกมาเรื่อยๆนะครับผมอยากให้ช่างเต๋อนะครับ ได้บอกกับพี่น้องนักการเกษตรที่บางคนเนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้ในการใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูลองใช้ดูนะครับปีแรกอา,อาจจะยังไม่เห็นผลดีเท่าควรแต่ลองใช้ไปเลยปี2ปี <c oughs> 2> มันก็จะเริ่มดีขึ้นและก็ลดต้นทุนการเกษตรด้วยนะครับยังไงลองเปิดใจลองใช้ดูนะครับ, <c oughs> บอผมใช้แล้วผม,ผมมองว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันใช้ได้ทีเดียวครับ <c oughs> ไม่ไม่ได้มีผลเสียก็กระตุนทุนเรียนยังไงลองเปิดใจใช้ดูนะครับ ชัดเจนนะครับว่านั่นคือการเปิดใจใช้กับต้นทุเรียนไม่ว่าต้นของท่านในขณะน,นี้จะเป็นต้นที่มีอายุ78ปี9ปี10ปีอะไรขึ้นไปหรือกําลังต้นทุเรียนที่กําลังปลูกใหม่ถ้าใช้คู่หูมาสศจรันรคู่นี้แล้วเราก็หัวใจของท่านมีแต่พองโตครับต้นทุนของท่านก็น้อยไม่พอผลผลิตของท่านก็มากขึ้นและที่สําคัญครับร่างกายของท่านปลอดภัยจากสารพิษท,ทั้งหลายถูกไหมครับเพราะว่ากาลดการใช้สารเคมีลง าใา้แคมีเราใช้น้อยลงมันก็เราก็จะสัมผัสกันมันน้อยลงประมาณนี้ครับใช้น้อยลงนะครับก็ลดอัตราส่วนกันไปนะครับดังนั้นพี่น้องที่ที่รักที่เคารพครับที่ได้ติดตามการทํางานของคู่หูมหัศจรรย์มาโดยตลอดให้เข้าใจนะครับว่าที่นี่มาหาพี่เตอ๋อช่างเตอ๋อผู้ที่จะบอกท่านทุกท่านว่านี่แหละครับคือคู่หูมหัศจรรย์ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้มีแต่ภาวะของการเพิ่มพูนที่สําคัญครับเป็นการเกษตรที่ยั่งยืน เป็นการเกษตรที่ทําให้ชีวิตของท่านยั่งยืนเป็นการเกษตรที่ทําให้รายได้ของท่านยั่งยืนวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่เต๋อเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับและขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่สนใจในการเกษตรและกําลังมองหาผลิตภัณฑ์คู่ใจนี่คือคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวิร์เแพนสารวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ